ให้ทุกท่านนะครับมีความสุขความเจริญร่ำรวยรวยแล้วก็รวยขึ้นไปอีกนะครับ
ลืมลืมพี่หรือยังเล่าน้องจดหมายที่เคยใส่ซองส่งให้น้องเดือนแล้วผ่านมา ทำไมไม่ตอบไม่ชอบก็จงตอบมา จะได้ไม่เสียเวลาคอยตั้งตานับวันนับคืน หรือเจ้ามีแฟนใหม่เคลียคลอ ปล่อยให้พี่เฝ้ารอเฝ้ารอบุญมั่นขวัญยืน ถึงได้มองผ่านพี่นั้นสุดแสนกล้ำกลืนไม่นึกว่าแม่ขวัญยืนจะกลายเป็นอื่นเสียแล้วละเนอ อกเราเอ่ยดูสิเคยรักกันน้องช่างมา แปรผันจากฉันไป แล้วหรือเออ เสียเล่า พี่เฝ้าแต่คิดถึงเธออย่าให้รักละเมอ เพราะเธอเป็นคนเปลี่ยนแปลง จำคืนนั้นได้ไหมน้องวันเพ็ญเดือนสิบสองพี่และน้องร่วมลอยกระทง ตั้งอธิษฐานจะรักกันให้มั่นคง เพิ่งรู้ใจอนงโฉมยงไม่แน่ไม่นอน อ้าวหาวไปแดนเซอร์หาว
แดนเซอร์จากแกรมมี่
แดนเซอร์หาวหน้าเวที
ส่งเข้าประกวดครับ ครับบทเพลงเพราะๆจากพี่ชายนะครับจดหมายเป็นหมัน
จำคืนนั้นได้ไหมน้องวันเพ็ญเดือนสิบสองพี่และน้องร่วมลอยกระทง ตั้งอธิษฐานจะรักกันให้มั่นคง เพิ่งรู้ใจอนง โฉมยงไม่แน่ไม่นอน
ครับบทเพลงเพราะๆจาก
เอาไว้พี่เอกจำนงน้อยนะครับไปแสดงที่ไหนครับเดี๋ยวผมตามไปอีกนะครับวันนี้เวลาเหลือน้อยครับขอบพระคุณแฟนคลับของผมที่ติดตามมาเป็นกำลังใจครับแล้วก็ท่านผู้ชมที่ยังนั่งชมกันชมท่านต่อไปนะครับเดี๋ยวเวลาไม่ทันครับขอบคุณครับ
พี่หนุ่มนะครับ ครับ ครับผม กับพี่ชายนะครับเพลงพรเทวา ลูกธนบุรีเลย